กิจประเสริฐสวัสดีค่ะ งาน Motorexpo ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ โดยงานเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 13 ธันวานี้ กิจประเสริฐยนต์ของเราก็มีข่าวจะมาแจ้งให้ทราบนะคะว่าทาง Honda กิจประเสริฐยนต์เรานี้ มีโปรโมชั่นเดียวกับงาน Motorexpo นะคะ ลูกค้าที่เข้าไปชมในงานแล้วเกิดสนใจรถจักรยานยนต์ Honda นะคะ ก็สามารถเข้าไปทำเรื่อง แล้วแจ้งกับในงานว่ารับรถที่กิจประเสริฐยนต์นะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆ เป็นโปรโมชั่นโปรเดียวกับงาน Motorexpo หรือลูกค้าที่ไม่สะดวกไม่มีเวลาที่จะเข้าไปชมในงาน Motorexpo นะคะ ก็สามารถมาที่กิจประเสริฐยนต์ได้นะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 0953719998 นะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆ โปรเดียวกับงาน Motorexpo บัตรประชาชนตัวจริงใบเดียวนะคะ แล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด 1 เดือน ถ้าลูกค้ารับเป็นวิกก็ 2 ใบล่าสุดนะคะ ในส่วนของลูกค้าที่ทำงานอิสระนะคะ อย่างเช่นค้าขาย ก็สามารถออกรถได้โดยใช้คนค้ำ1คนนะคะ หลักฐานก็จะเป็นบัตรประชาชนตัวจริงแล้วมีงานทำนะคะ ก็สามารถ ค้ำประกันได้ในส่วนของลูกค้าที่ทำงานอาชีพอิสระนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ออกรถปีนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ แล้วอย่าลืมคิดถึงรถ คิดถึงเรา คิดถึงกิจประเสริฐนะคะ สวัสดีค่ะ